สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย พบพ้อกับช่อง น้อง แทนคือเก่าเด้อจ้าป้าลุง
กลัว
กลัวไฟว่าซะ ไป มื้อนี้ลุย เพิ่นสิพากันไปทางใดเนาะ สามพ่อลูก เดิกดื่นเที่ยงคืน โอ้ ไฟแตกตบๆ แตบๆ อยู่
เหยียบขี้งัวได้
สตาร์ทไม่มาด้วยเหรอลูก สตาร์ทไม่มาเหรอ
เหม็นขี้งัว
เหม็นขี้งัว น้อง แทนกินอะไรครับ
กินข้าว
กินข้าว
ขี้งัวใส่
ไปย่างย่าง
แม่
อีหยัง
ขี้งัวให้เกิบบุตร
ขี้งัว ไปย่าง ลงมายังเนาะ
เตะปากมึงได้
กะเฮากะหลังจากลงมาแต่งานพ่อใหญ่ เฮากะยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ กะเฮากะลงมาอยู่บ่อนเก่าเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาเสร็จงานพ่อใหญ่เฮาก็ลงมาเนาะ ลงมากะเฮากะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เฮาเสร็จงานประมาณมื้อสองมื้อแล้วเฮาก็ลงมาเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานเนาะ ก็เลยบ่ได้อยู่งานพ่อใหญ่ งานพ่อใหญ่แล้วเฮาจึงได้ลงมา ก็บ่ได้นอนเฮือนนอนซาน มีแต่คณะสาวนอนเนาะ เฮาลงมา เฮาก็พาลงมาเฮ็ดงานของพ่อ น้อง แทน เพิ่นก็เฮ็ดอยู่กับเฒ่าแก่เนาะ เฮ็ดถ่า คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เฮาก็พาเมือใส่เงิน คือว่าแหละเนาะพี่น้อง ใส่เงิน โอ้ย เอาลงมาพี้ เพิ่นคือหนาวคือเย็นแท้เฮ้ย อ้าว คือหนาวแท้วะ ลูกชาย เอ้ย เอาย่างย่าง
เห็นบ่นกอะ
นกเข้าบ่เฮ้ย ไปจับเอานำกว่า เอามาปิ้งไว้ อ้าว มันไปเลย แมงไม้หลายๆ
ว่าพ่อคำเพียง
มันบ่แม่นลูก
ยังเนี่ยค่ะ
นกเข้า คิดว่านกเข้าฮูพี่น้อง พ่อ แทนบ่แม่น
ลูกหยัง
นกเข้าฮูนะคือนกแบบ นกเข้านั่นนะพี่น้อง มันนั่นนะ มื้อนี้ก็ฝนตกเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิแนวใด พ่อ น้อง แทนเพิ่นลงมาหาเยี่ยงตลอด เดี๋ยวบ่พอสิได้ ว่าสิได้หยังพี่น้อง มื้อนี้ ไปย่างย่างย่าง กับบรรยากาศ บรรยากาศหนาวพี่น้อง หนาวหนาวเย็นจ่อยๆ พี่ พี่ไปย่างย่าง มันเข้าเหอะบ่ เออ เออย่างดีๆ ลูก คือลมหนาวเย็นแท้ มีฮูกะปูบ่นี่เฮ้ย ฮะ แม่น คันมีฮูกะปูลงมาหาขุดกะปูได้บ่อื่น
จับมา
ลงมาหาเยื่องเขียดพี่น้อง
จับตรงนี้
จับเอาลูก จับเอา จับเอา อย่าเยื่องไฟใส่ อย่าเยื่องใส่ ลูกชายจับแล้ว ใส่ถุง
จบจบ อบอบ
ใส่เบ็ดมือ
อ๋อ พี่น้อง ตัวมันใหญ่ จับดีๆ ลูก โอ๊ย เอ้า บ่ได้ ปาด อีหยังอันนั้นน่ะ
กบ กบ
กบมาใส่เฮ้ย
นี่ นี่
ขี้คันคาก โอ้ ไล่คุบเอง <laughs> บ่ทันได้ตัวหนึ่ง เข้าเหอะ เออ นี่เด้นี่ อ่ะ เอา ติดรางรถไฟพี่น้อง รถไฟก็บ่แล่นมาในเนาะช่วงนี้ ใส่เลย เด้นี่ เด้นี่พี่น้อง งู นั่นนี่แหละมาหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้อง
แม่
นี่เห็นบ่
แต่งูช้าง
มันติ
งูช้างหรือเปล่าแม่
มันมีพิษบ่นี่เฮ้ย ฮะ หื้อบ่หื้อก็บ่เอานำเด้ นี่พี่น้อง
น้ำบกก็มันลงนองอยู่เลย
น้องแทนยังว่าใส่เกิบบูท เฮาบ่ได้ใส่เกิบบูทลงมา แต่พ่อเขาเพิ่นบ่ได้ใส่ <coughs> ลงมาปะเจองู
แล่นลงลึก หลุดแล้วแหละ
บ่ได้กินหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปิ่นอยู่กับมึง
นี่พี่น้อง
โอ้ย เต้นลงหื่นเบิดตอนนี้
นี่
เงี้ยไฟเหรอ
นี่พี่น้อง ตัวเขียด เขียดอีโมนะคะ
ไฟบ่เปิดเนาะ
ลูกชายก็ญาติอยู่ในมือนี่เอ้า
หืม หืมบอ
ของแฟดบ่เปิด
อ้ายพี่น้อง อีโม <laughs> นี่ไง
แม่ดู
เห็นบ่พี่น้องเขียดให้ยายเยื่องโคมใส่ เห็นบ่นี่
ใส่
นี่ โอ้บ่ได้ดอก โอ้ได้
ใช่
โอ้เก่ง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 
โอ้ยไปผู้ประจับนำ
ไม่อยู่ใส่ เสียดหยัง
อือหือจับจับคุบปุ๊บเลย
จับดีๆจับดีๆ
โอ้ เก่ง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 
ใช้เวทประคอหมื่น
โอ้ยโอ้ย
มันออกข้างจับนี่ดูก็เนี่ย
พี่น้อง
เห็นอยู่นะ
คุบอันนั้นไหมลูกคุบนะไหม
เดี๋ยว
เมาแต่กิน
หนึ่งสองโอ้ยเกือบมันบ่อยู่ จับดีๆจับมันแน่นๆดิล่ะ
ใส่สองมือ
ยกอันไหนเหอะพี่น้อง ได้บ่เฮ้ย
เอ้ยมือหน่อยๆมึงน่ะ โจหัวมัน มันหมุนลงแล้วนะ เร็ว
จะ
เอาเลย
เจ้านะจับเอารถมันเด้นะ
ไม่
บอกให้มือหน่อยๆโจกหัวมัน โอ้
ตัวมันใหญ่นะข้าในแต่ดินข้าในแต่ดิน
ไม่ใช่
<laughs> ว้ายมือพอมึงอ้ายพี่น้องคูบปุ๊บ โอ้ยนั่นเด้
เดี๋ยวทีละ
พี่น้อง
ใส่
นี่
ไม่เห็นอ่ะ
หนึ่งแห้งๆนี่นะนี่นะ
ตาเนี่ย
โอ้ทัน
มามาที่เจ้าตรงนี้
มือนี่
บ่ได้เห็นเขียด
กูจะเหยียบหัวมันเลย ป้าน่ะเคยจับ
พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่
ตัวบักบึ้ม
พอดีปิ้งเลยนี่
ขอดูหน่อย
เห็นไหมเอ๊ะเห็นอยู่ <laughs> ไล่คุบเขียด ไล่คุบเขียดได้เว้ย เข่ามือแหละยังไปเสยเฮ้ยยังรุดมือสองมือแล้วบาดบ่ไปเสย
ฉี่กูดิเขียดตัวนี้มันหู
เขียดตัวนี้มันหูจับมือจับสองมือมันจะบ่อันนั้นเออ
คุบมันยังบ่เต้น
อ้าพี่น้องตัวมักไงนึงโอ้ยแม่ไม่รู้จักนั่น
ไปได้
อ้า
จับมันแห้งๆเนี่ยที่ย่านแต่มันเจ็บเฮ้ย
โอ้ได้ไอ้นี่
โอ้โอ้ คุบมันบาทนี่จก
ยังเขี่ยยังเขี่ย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 ว่าบ่เจ้า
โอ้โห นี่ เอาจุดว่ามันไป
โอ้ โอ้
เซา เซา เซาโลด
เอา
แฮงที่ เอา จับสองมือโอ้ย
เอา เอา อยาก จับสองมือ ยังเอามือบ่
เอามือเดียวก็พอ
อื้อหือ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลาย ได้หลาย ได้เป็นเท่าใดหีบผู้ใดนี่ รถไฟมาแล้วพี่น้องพู้น เห็นบ่ เฮาขึ้นมาจนได้รถไฟจนได้มาพู้น รถไฟ รถไฟแก่สินค้า เห็นบ่พี่น้อง บักฮัก บ่ได้เห็นเขียดเลยฮะ
โอ้ย
อ้าว พี่น้อง
อ๋อ
บ่ได้น้อยๆ เด้อพู้น เต้นดงเดงดงเดง
ขอเอาไปปล่อยเลยไหมแม่
เอาไปปล่อยได้ไหมแม่ ว่าซะ
ปล่อย
ปล่อยได้สิกินยัง
ปล่อยตัวเดียว
โอ้ย